สวัสดีครับ ผมโชคดวงชัยนะครับ โชคอินดีมพันล้านนะครับ ไม่ถนัดหรอกงานออนไลน์ ทำไม่ได้หรอกไม่ใช่แนว นี่พี่โชคก็ได้ยินหลายๆท่านพูดนะครับ พี่โชคก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ถนัดงานออนไลน์ แล้วก็ไม่เคยชอบ แต่ว่า งานออนไลน์ งานเครือข่าย พี่โชคก็ไม่เคยรู้จัก พี่โชคมารู้จักแค่ว่าอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ซึ่งมีคุณก้องอัครนิติพลพิธีกรเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านพี่โชคตัดสินใจศึกษาเลย เพราะว่าอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้แล้วมีคุณก้องเป็นประธานบริษัท พี่โชคไม่รู้ว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภคเป็นอะไรเลยในตอนนั้นน่ะพี่โชคก็ศึกษาแผนรายได้ ก็แค่เปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองครับเพราะความสำเร็จในชีวิตของพี่โชคคืออยากรวยอยากให้พี่ๆน้องๆ อยากให้พ่อแม่เรามีความสุขนะครับ พี่โชคผ่านชีวิตการทำงานประจำมา ตั้งแต่ค่าแรงวันหนึ่งเก้าสิบบาทนะครับ พี่โชคก็ไม่เคย จะประสบความสำเร็จเลยนะครับทำให้ จนพี่โชคมาเจอคำว่าอินดีมโปรเจกต์นะครับซึ่งมีคุณก้องอัครนิติพลพี่โชคเปิดใจแล้วเข้าศึกษา โดยมีคุณก้องผู้ที่พี่โชคเชื่อมั่นเชื่อถือเป็นแฟนคลับอยู่นะครับคุณก้องอัครนิติพลซึ่งเป็นประธานบริษัทของอินดีมนะครับ เป็นคนสื่อสาธารณะเป็นคนกลางแจ้ง เราตัดปัญหาเรื่องแชร์ลูกโซ่หรืออะไรที่พี่ๆน้องๆ เป็นนักตัดสินกันนะครับนี่ลองเราเปิดโอกาสเปิดใจให้เราเข้ามาศึกษาดูนะครับอินดีมสามารถสร้างรายได้ให้เราวันละ สี่หมื่น บาทพี่ๆน้องๆจะลงทุนเท่าไหร่พี่ๆน้องจะมีรายได้วันละ สี่หมื่น บาทอินดีมเริ่มต้นแค่หลักหมื่นแต่เราสามารถสร้างรายได้วันละ สี่หมื่น เดือนหนึ่งล้านสองมีโค้ช ผู้นำต้นๆนะครับคุณยศจันทนเสนีสามปีกว่า รับรายได้ห้าสิบกว่าล้านแล้วก็มีโค้ชมนุษย์เงินล้านอินดีมหลายๆท่าน จากการที่ไม่ชอบไม่ถนัดนะครับท่านก็สามารถสร้างละ เข้ามาศึกษาแล้วก็ลงมือทำจนสร้างรายได้ยี่สิบ สามสิบล้านสิบล้าน หนึ่งล้านหลายๆท่าน เข้ามา ศึกษาที่อินดีมท่านก็ไม่ชอบท่านก็ไม่ถนัดท่านไม่ใช่แนวท่านแต่ว่า ท่านมองเห็นว่าอินดีมมันสามารถสร้างรายได้ ให้เราได้เพราะว่ามีคนทำได้เราก็ทำทำได้แสดงว่ามันมีช่องทางให้เราเดินนะครับ อันนี้พี่โชคก็อยากมาแบ่งปันว่า อินดีม เป็นทางเลือก ทางรอดในยุคนี้ครับ